ชวนชิม ชวนใช้กับ EPP คุณผู้ชมครับเปิดรายการมาวันนี้ผมอยู่ร้านร้านหนึ่งแถวถนนอำนวยสงครามคุ้นไหมฮะไม่คุ้นใช่ไหมเดี๋ยวถามเจ้าของร้านดีกว่าสวัสดีครับคุณเบนซ์
สวัสดีครับพี่ตี
ถนนอำนวยสงครามมันใกล้กับอะไร
ใกล้สี่แยกเขียวไข่กาครับผม
มีอะไรสังเกตบ้าง
ใกล้ห้างสุพรีมครับใกล้ห้างแมคโครครับผม
อันนั้นธรรมดาต้องนี่ถ้าไม่รู้ต้อง search ร้านนี้ฮะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ชลธิชาใช่ไหมกี่ปีแล้วฮะ
ครับ ประมาณ50กว่าปีแล้วครับ
50 กว่าปีคุณผู้ชมความอร่อยนี่ยาวนานนะฮะถามนิดนึง50 กว่าปีคนเขาติดใจก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เราตรงไหนครับ
ไก่ครับแล้วก็น้ำซอสน้ำซุปที่ผมปรุงพิเศษเป็น10กว่าชั่วโมงครับผมพร้อมซอสที่ทำเองจากทางร้านเสิร์ฟคู่กับปาท่องโก๋ผักกาดหอม
อืม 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 อ๋อ
ครับผม
ฟังแล้วน่ากินมากเลยปุ๊บปุ๊บคนโทรมาสั่งแล้วถามนิดนึงถ้าเกิดว่าคนที่เขาแบบว่าก็เรียกว่าอะไรแบบอยู่ไกลๆมาทานไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเรามีบริการส่งไหม
มีครับผมใช้กล่องอาหารครับผมที่ปิดสนิทสามารถอุ่นเวฟได้ด้วยครับผม
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวนี้
ครับผมสะอาดครับผม
ทันสมัยแล้ว
ครับผม
สุดยอดถ้างั้นเบนซ์วันนี้ขอกลับสัก5 กล่องได้ไหม
ยินดีครับผม
คุณผู้ชมครับมีเวลาก็แวะมาชิมได้นะครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ชลธิชานะครับเจ้านี้ยาวนาน50 กว่าปีแล้วร้านตรงไหนครับน้องเบนซ์
บนถนนน้ำมันสงครามครับผมใกล้สี่แยกเขียวไข่กาครับผม
แวะมาได้นะฮะวันนี้เราก็มีกล่องอาหารสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่าจาก EPP นะครับมอบไปทางร้านไว้ใช้1ชุดนะครับ
ครับขอบคุณครับ
EPP บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ